นะ
แขเขาก็
ไอ้ยา แค่อยู่ใส่สิมามี
แขอยู่ในความฝันมันสิขาบคอดิ
ก็ มาโลมาโล อยู่บ้างไม้นางพ่อย
ว่า มีหยังก่อนเถอะนี่
ว่าจะให้มารู้ลวงให้หน่อยว่าฟังเมื่อคืน้นี้
โอ ยอยู่มาได้ใส่อีกกูเห็นกำลังเห็นกับเขาอยู่เอามา
เมื่อคืน ว่าฝัง
ฝันว่ายังอีกเห็นกำลังเห็นเขากับน้ำ
ว่าอยากให้มารู้ลวงให้แน่ ว่าฟังว่าไหลลอยน้ำ
ฝันว่า มันหนามันสิได้โซ่
ลอยลงไปลึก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 พุ่น
โอ้ลอยลงเลิกบ่
ลอยลงไปลึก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 
นั่นละโซก ได้โซกได้โซก
ลึกลึกลึกเลยนะ
อีนี้ นั่นล่ะได้โซกแห้งลึกปานใดนั่นแห้งได้โซกดีปานนั่นเสียแม่หมอนี่
ลึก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 ลงไปอีกนะ
นั่นล่ะได้ดีบอกเลยเสื้อหมอนี่ หมอเรียนมา เสียหมอตอนหมอเรียนมาไหม
ลึกขนาดเลย ลอยหน้ามันลึกลึกขนาดว่ามันลึกธรรมดานะ
แขเขาก็
ไอ้ยา แค่อยู่ใส่สิมามี
แขอยู่ในความฝันมันสิขาบคอดิ
ก็ เมื่อคืนนี้ว่าฝันว่า
ฝันยังอีกบ่ดิ
ลอยไปลึกๆแล้วก็ลอยเข้าบ้านมันจะมีแขได้จังใดวะ
โอ้ย นั่นล่ะแขมันสิต่อยต่อยต่อย นำก้นขึ้นเฮียน บอกเลย
มันค่อยสิละเนื้อคู่บ่
เขากับฝันหอนโง่บ่เด้
บ้าเอาแขก็คือกันกับงูล่ะ
บ่เจ็กบาทได้เด้ แขได้บ่ดิแม่บ่มีดอก มันบ่มีเสื้อนี่เสื้อแม่หมอนี่
สรุปแล้วว่าลีแม่นบ่
ดี
โอ้
มาเวลาคนเฮ็ดกับเขากับน้ำนี่ล่ะ โพดเนาะ มันดีอยู่ดีอยู่เสียแม่หมอนี่เสียเอามาแม่เงินค่าคู่เบิ่งแล้ว
ว่าไม่ให้หรอกรู้อะไรก็ไม่รู้ไม่แม่งเลย
โอ้ แม่นอีหยังกะจังว่ามันสิได้เงินเว้าบ่รู้เรื่องติ
เอาไปนี่ขวบเดียวพอ หมอรู้ไม่แม่ง
เออคืออยู่สั่น <laughs> หมอดูเปิดบ่ออก เปิดได้
หมอรู้อะไรวะไม่มีอะไรเปิดก็ไม่ออกอ่ะ
ก็บ่ได้กินเนาะก็เลยเปิดบ่ออกเฮ้ย
กินไป
นี่ติค่าคู่อ่ะ
เออนั่นแหละรู้ไม่แม่ง
บ่แม่นจังใดก็จังว่าสิได้เงิน โอ้ยเจกมีเงินหลายปานนี้แหม
ไปหมอ
ยังบ่ให้
รอให้ว่าถูกหวยก่อนว่าจะให้ลึกเยอะๆ
โอ้ยมาหอดมาหากูเบิ่งให้แล้วค่าเคิกเฮ็ดแนวกินอีกพร้อม แต่มันก็ได้ไข่ของมันอยู่แต่ว่าอีหยังนี่สอบห้อมดีบ้า